เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกับผม SmartMonkey นะฮะวันนี้นะเรามาแข่งการ์ดกันที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะงาน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ จี โอ จี นะครับผมนะ มันเป็นงานที่มีแบบว่าบูธมาจัดเยอะๆนะครับผม นอกจากการ์ดโปเกมอนยังมีการ์ดอื่นๆ แล้วก็มีอะไรมาเล่นที่นี่ด้วยนะครับผมนะ อันนี้ไม่เป็นตอนเย็นนะผมเลิกงานแล้วนะครับผม แต่ว่ายังไงก็ไปเราไปดูกันว่าวันนี้บรรยากาศอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปลุยกันเลย นะทุกคนตอนนี้ฮะจบราวอีกหนึ่งราวนะครับ อยู่กับ
คิงดาราตี้ครับ
เออนะครับผมเป็นไงบ้าง
แพ้มาครับมือจั่ว support ไม่ขึ้นเลยครับ เล่น deck ช้างโบราณครับ ผมเปลี่ยนบ่อยคุณก็รู้
เออ มีอยู่สามสิบห้า deck
ใช่ครับสามสิบห้า deck ผมนี่ทุกคนก็คือ deck เดียวผมนี่ประมาณเปลี่ยนทุกทุกรอบการแข่งครับ เล่นคราวนี้มาเล่นช้างโบราณครับ
นี่แหละครับขิงดาราเต้ครับผม
ปลา นี่ครับ
<laughs> นี่แหละฮะที่มาเลยนะครับผมอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วบิกบิกเลยครับจั่วตอนแรกครับจั่ว support ขึ้น แต่ไม่มีจี้ตี
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วพอมีจี้ตี แต่ไม่มี
อ่า
support ขึ้น ก็เลยโม่ได้ทีละใบ แล้วก็เขาเป็น deck พอเปลี่ยนเขาก็ไม่เอาอะไรออกมาเลยเขาก็เอา
ทีละใบ ค่อยๆเล่นอ่า
ก็เลยแพ้ไปเลยครับ
ก็ยังดีไม่เป็นไรเก็บประสบการณ์นี้ครั้งแรกที่เล่นช้าง
ใช่ครับ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งใหม่ๆก็อาจจะเจอเจอเด็กอื่น
อาจจะเจอ อุ้ยอาจจะเจอ deck อื่นไม่อาจจะเจอโม่เองครับตอนนั้น
เออมาครับตอนนี้อีกแมตช์หนึ่งนะจบไปแล้วนะอยู่กับ
กวนจีครับ
ตัวจีน <laughs> ทำไมคุณลืมชื่อตัวเองอ่ะ
ผมไม่ได้ลืม
<laughs> แม่
พี่อะไรลืมผม
เฮ้ยผมต้องให้คุณพูดเองมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเออไม่ไม่มุกครับไม่มุก
อ๋อ เป็นมุกนะครับ มุกมุกมุก
สดนะสด <laughs> มาเมื่อกี้เจอกันอะไรนะ
เมื่อกี้ผมเจอด้อนเดียวครับด้อนมาฟ็อกซี่
ด้านมาฟ็อกซี่ยังยังมีคนเล่นอยู่อีกเหรอเนี่ยทั้งทั้งที่คอยาวเยอะขนาดนี้
ใช่ด้อนมาฟ็อกซี่ อ่า เขาเอามาสู้เคเรียมาสู้เซอร์ไนท์
แม่เจ้า
เพราะว่าเขาใส่นี่ด้วยลอซิตี้ครับเอาสู้เซอร์ไนท์เลย
โอเคเข้าใจได้เออแต่แต่
ผมก็โดนมาฟ็อกซี่ด้วยใช่แต่ชนะมาอยู่
ชนะมา มาฟ็อกซี่ก็ตึงอยู่โอเค
ใช่เพราะว่าเขามาถึงใช่ไหมครับเขาโวดอนก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
เขาติดจี้ให้ดอนหนึ่งก็ติดจี้มาฟ็อกซี่สองสองลูกครับแต่เขาก็ติดเจ็ต
ปั๊บปั๊บ
จากมือมาฟ็อกซี่ใช่ครับเขาโยนผม
เย็ดขึ้นมาเลย สองไพ่
ร้อยยี่สิบสองไฟครับ
มากเลย
เรียบร้อย
ช็อกเลย
ต้องปิดไฟ
แต่ก็ยังกลับมาได้
แต่ว่า ใช้โชคดีครับเพราะว่าผมจั่วได้โคบินตัวผมยืนมิโตะครั้งนี้สองใบรอบนี้รอบคอบหน่อย
สัวเทพ
แล้วก็ยืนอ่าโดรามิชิยะตั้งแต่แรกสองใบด้วย
อ๋อโอเคโอ้เบนฟูฟู
ก็เลย ใช่เป็นฟูมาก
อ๋อแต่ไม่ไม่รู้ก็เลยไม่ลงมาแล้วพี่
ใช่ไม่ลงมานะพี่
เพราะไม่ไม่รู้มีมาฟ็อกซี่เข้าใจเข้าใจได้เข้าใจได้
ใช่แต่ลงไปเลยสองใบใช่
เข้าใจได้ครับเพราะ
เพราะว่าไม่ไม่เจอนานมากตอนเขาลงมาก็ช็อกเหมือนกัน
โอ้โห มาฟ็อกซี่น่าจะไม่เจอแบบครึ่งปีแล้วครับจริงๆ
ใช่แต่ว่าเขาบิดด้วย
เอาบีบ
เพราะว่าคือเขาใช้มือหมดเขาไม่เคยได้จั่วเขาโปะเขาไม่ได้โตครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมเป็นโดนเขาเขาโปะไม่ได้โตเลย
โอเค อ่าเดี๋ยวเราเขา ยิงปลาพอดีนะพอดีโอเคโอเคสู้ๆตอนนี้เท่าไหร่นะ
พอดีครับ ครับผม ตอนนี้สี่สองครับผมต้องชนะตาต่อไป
สี่สอง ต้องชนะตาสุดท้ายให้ได้แล้วมีโอกาสเข้านะอันนี้ชนะตาแรกมานะครับคือคือ rate ของ Swiss round นะถ้าเราชนะตาแรกค่อนข้างจะดีที่สุดนะไม่ควรแพ้ตาแรกนะเออดังนั้นอันนี้ชนะตาแรกมายังไปต่อได้
อย่างน้อยก็ขึ้นโต๊ะสิบกว่าแล้วครับผม
เออโต๊ะสิบกว่าแล้วตาต่อไปสู้ๆขอชนะ
ครับผมครับ
นะ
และใช่ครับผมนะ การแข่งขันที่ดีก็ต้องมีสปอนเซอร์ที่น่ารักนะครับนี่นะครับผมขนมอร่อยและดีต่อสุขภาพ Low Carb by Fat Chicken Puff นะครับผมนี่นะ เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรแล้วก็อร่อยแค่ไหนนะมา เราให้นักกีฬาอันแสนเก่งกาจของเราชิมกันเลยครับ
นี่นะครับผมวันนี้หลังจากเรา แข่งขันเข้ารอบแล้วเออเราก็มาเติมพลังนะนี่นะครับอาของชิน ใหญ่จัดเลยที่คุณบอกไว้เรดเวลเวท พี่ใหม่เป็นอันนี้แล้วกันเนาะนะครับพี่ชาไทยอ่ะ มีซอสด้วยมีซอสด้วยเออ เด็ดๆเลยดิมีเอแคร์ด้วยนะครับผมเอามานี่นะครับ
เหลือของปิกาจี
เออปิกาจีดกินกิน
กินกาแฟแล้วกันครับ
กาแฟ อันนี้เป็นเค้กไร้เทียมทานนะอร่อยจัดเลยอันนี้ผมเคยชิมแล้วชื่อร้านนี่ชื่อร้านคุณไม่เห็นนะชื่อร้านเลยอ่านี่นะครับสปอนเซอร์ของเราวันนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมน้องไก่อ้วนนะครับผมตัดลงไปตัดลงไปเลย นะ
แต่จ่ายวันหลังนะไม่
layer นะครับ
มีสิบบาท
สุดยอดเลยนะครับผมข้างในเป็นกรอบๆใช่ปะกรึบๆเออนะครับหวานมันหวานมันอร่อยใช่ไหม
อ่า
คุณรู้เปล่าว่ามันเป็นคีโตอ่ะ
ไม่รู้เลย
ใช่ไหมปกติอะผมกินคีโตไม่ได้เว้ยแต่ขนมร้านนี้คือแบบว่าอลังการจะจัดเลยนะมาเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นต่อนะครับ Red Velvet พร้อมยัง Red Velvet ชิมหน่อยฮะเออ
อร่อย
ถามจริงๆรู้ว่าเป็นคีโตปะ
รู้จักชื่อร้านนี่แหละ
รู้จากชื่อร้านแต่ถ้าชิมอะ
ชิมไม่รู้
อร่อยปะ
อร่อย
คือผมมากินคีโตไม่ได้จนมากินเค้กร้านนี้แหละ
อืม
ผมก็เลยกล้าบอกว่ามันอร่อยมาก
เพราะว่าแบบ low carb ไงคือแบบรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วตามชื่อนะ
ใช่ อันนี้คือ ใช่ฮะอันนี้คือแบบมีประโยชน์จัดๆรสชาติดีมากใช่ไหม
แต่รสชาตินี้แบบว่าปกติ
พี่ใหม่ของเด็ดเลยอันนั้นอ่ะเหมือนจะเป็น product ใหม่นะฮะนี่นะครับ
อะไรอ่ะขนมไร้แป้งและน้ำตาล
ใช่อันนี้คือลอดช่อง
ลอดช่องเค้กลอดช่อง
เค้กลอดช่องแบบขอดูลอดช่องหน่อย เหมือนปะ
เหมือนมาก
โคตรเหมือน <laughs> เออถ้าไม่พูดนี่ไม่ไม่รู้เลยทางนู้นพร้อมนะครับชีสจะกินแล้ว <laughs> สักคำหนึ่งพี่เออ ขอดูโอ้โห
อ้าวแล้วมันคืออะไรมันไม่ใช่เส้นลอดช่องเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นคีโต อ่ะเอาเลยพี่
ไม่เจอร้อน
ครับเอาไว้ก่อนเลยเด้ เป็นไง
อร่อยมาก
ถามจริงว่ารู้ป่ะถ้าไม่บอก ใช่ไหม นี่เป็นไงผมบอกแล้วว่ามัน ไม่เหมือนใครจริงๆเฮ้ยคุณพร้อมยังอ่ะ
ผมพร้อมกันสองคนแล้ว
คุณพร้อมยังเอาผมไปทางนี้ก่อนนะ แกะดิคุณต้องแกะดิ ไม่แกะคุณจะกินไงอะ ทำไมถึงสั่งเมนูนี้ครับ
เพราะว่า เพราะว่าน่ากิน
น่ากิน <laughs> มาดิ สักคำดิ เป็นไง
มันมัน
เป็นไงแล้ว
อร่อยอร่อย
รู้ป่ะว่าไม่มีน้ำตาลนะ
ใช่เหรอ
ใช่ แล้วคุณคุณกินรสชาติได้เป็นไงอร่อยเลยปะ
อร่อย
เนี่ยมันเป็นเมนูสุขภาพไม่มีน้ำตาลเออเนี่ยน้ำตาล แบบ low carb แบบของดีที่คีโตเขากินกัน
เค็มๆมัน
ใช่ไหมแยกไม่ออก
ๆอร่อย
เออโอเคไปละ <laughs> คุณสองคนครับพร้อมยังฮะ นี่นะดูแกะออกก่อนดีครับมองไม่เห็น
ของผมเป็น
ตอนแรกผมไม่อยากจะบอกคุณไงว่ามันเป็น low carb เพราะอยากให้คุณได้ชิมก่อน เออแต่ผมก็อยากจะรู้ว่าแบบ
อ๋อ
feedback เป็นยังไงก่อนไงเออ
ผมครีมมันติดข้างบนนี้ผมเป็น
อืม
ครีมชาไทย ผมราดลงเลย
โอเคเอาเอาเอาคำแรกฟับอ่ะผมถามตรงๆเลยคุณกินของหวานบ่อยถ้าผมไม่บอกว่า low carb ให้คุณรู้ปะ
ไม่รู้ครับ
ใช่ไหม มันเนียนมากมันอร่อยมากรสชาติเหมือนของจริงเลยปะแบบแบบแบบพวกมีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่เหมือนแบบเหมือนใส่น้ำตาลมาเลย
ใช่ไหมเออนี่นะฮะไร้แป้งและน้ำตาลนะครับที่คุณเห็นเป็นแป้งๆเนี่ยคือมันไม่ใช่แป้งนะครับ
ไม่ใช่แป้งแล้วก็ไม่มีน้ำตาล
ใช่เป็นไงชิด ได้ไหม
ได้ได้
คือมันเหมาะกับแบบเช็คมากนะคนออกกำลังกายอย่างเงี้ย
เอาไปจับ Pokemon Go
ครีมมันเนียนครีมเนียนมาก
ใช่ไหมนี่เป็นเอแคร์วานิลานะครับเออเป็น product นี่ครับไม่มีแป้งและน้ำตาลนะครับเออบอกเลยว่าจริงๆผมจะไม่พูดไงให้คุณชิมกันก่อนเพราะว่าถ้าคุณชิมแล้วคุณแยกได้เนี่ยแปลว่าคุณขั้นเทพเลยนะเพราะว่ามันอร่อยมาก นี่อ่ะคุณชิมดิชิมดิชิมชิม ชิมเลย
โอ้ยนุ่มมากอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
<laughs>
เดี๋ยวใครถ้าทารักหรือเปล่า
เออเป็นไง แยกออกไหม
อันนี้ไม่มีน้ำตาลเหมือนกันเหรอ
ไม่มี
จริงเหรอ
จริงเนี่ยคุณกินอย่างเงี้ยไม่อ้วนเลย product ดีๆอยากสปอนเซอร์เราไงเออนะใครสนใจก็ลิงก์นะใน description เลยนะครับผมเออนะครับ
เอาครับวันนี้เราอยู่กับ low carb ครับผม
เออ
กับรสชาติวานิลา อันนี้คือขนม
เอแคร์เอแคร์
เอแคร์ล็อกกี้อ้าวงง
อะ
<laughs> ขนมเอแคร์ครับ
อ่าโอเค
ไม่มีน้ำตาลเหรอครับ
ไม่มีครับชิมก่อนฮะ ไม่มีแป้งและน้ำตาลแยกออกไหมครับ
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีครับ
ผมไม่เชื่อ
<laughs>
อร่อยมากครับ ขอกินได้ไหมครับ
ได้ครับผมกินไปเลยฮะ เอา
หวานมากอร่อยหวานนุ่มอร่อยนวล
ใช่ไหม
ไม่มีน้ำตาลจริงเหรอครับ
ไม่มีครับไม่มี ขนมสุขภาพครับ
อืมตัวครับ
ติดใจ inbox ได้นะครับคุณเต้
อืม เขาเรียกว่ามีของหวานๆที่ไม่ทำลายสุขภาพกินหลัง
<laughs> ถูก
ทำกิจกรรมครับเอ
ถูกเออคนติดหวานอย่างเราใช่ไหมเออ
อ ได้ครับคนติดหวานอย่างเราถูกใจสิ่งนี้
โอเคฮะขอบคุณมากครับโอ้
ขอบคุณมากครับ
มา จานสุดท้ายของเราเอาจริงๆยังเหลือของผมอยู่เอานี้ก่อนนะฮะอันนี้น่าจะกาแฟใช่ไหม นะฮะ
ติดสถานะสี่ปีอะแบบสี่ปีอะ
เป็นไง
เรื่องของดี
หวานไหม กำลังดีใช่ไหมคุณเชื่อไหมว่า product นี้ไม่มีน้ำตาลอ่ะ
หวานกำลังดีอ่ะ
กำลังดี
ไม่มีน้ำตาลนี่ก็
ไม่
ตกใจอยู่เหมือนกัน
ตกใจอยู่เหมือนกันฮะไม่มีจริงๆฮะเออ product ดีๆนะครับผม อ่ะผมไปกินของผมบ้างดีกว่ามาทุกคนฮะตาผมแล้วอันนี้คือของที่ผมกินบ่อยที่สุดใน product ของสปอนเซอร์นะครับผมคือ เคฟเค้กนะครับที่ผมชอบมากนะผมจำคุ้นๆว่ามี มีซอสชาเขียวด้วยนะแต่ผมอะกินซอสสตรอเบอรี่แล้วรู้สึกอร่อยนะฮะผมจำไม่ได้ว่าเขามีสองซอสหรือมีซอสเดียวนะแต่เนี้ยวันนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่นะครับ อ่ะตาผมบ้างแหละเออไปถ่ายคนอื่นมาหมดเลย <laughs> ยังไม่ได้กินเองเลยนี่นะทุกคนของผม
มันปูมันปูถั่วงอกครับ
เคฟเค้กเป็น layer เลยนะครับผมเห็นไหม
อืมแล้วก็ถั่วงอกเต็มเลย
นะแล้วก็มีซอสสตรอเบอรี่นะครับผมมาจะกินอย่างนี้นะครับจิ้มไปแล้วก็กินเป็นคำๆอย่างนี้นะครับเออผมไม่ได้ราดนะผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยกำลังดีสำหรับผมนะแล้วก็เป็น layer อย่างนี้เออแล้วก็ อร่อยคือผมเนี่ยชอบมากอันเนี้ยจริงอร่อยสุดแล้วสำหรับผมนะ กินบ่อยมากนะครับ อืม ใครอยากลองมั้ย เฮ้ยอร่อยนะเว้ยอันเนี้ยคือตอนแรกที่ได้กินนะทุกคนร้านเนี้ยนะผมว่าเป็นคนไม่กินอาหารคีโตเพราะว่าผมเองอะกินไม่ได้มันไม่อร่อยยิ่งเป็นขนมนะยิ่งโคตรไม่อร่อย แล้วพอได้เจอร้านเนี้ยผมชิมครั้งแรกแล้วผมแบบนี่มันจริงเหรอคีโตจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยคือจริงนะครับอร่อยมากนะครับลองลองดูได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับในคำอธิบายเนาะแน่นอนนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์น่ารักน่ารักนะครับในคลิปนี้นะครับผมนะฝากไปด้วยนะยังไงก็เข้าได้ต่อเนื่องแล้วถ้าอยากจะเข้ากันอีกนะครับเนาะฝากไปนิดนึงนะครับ <laughs> พอแล้ว เจอกันนางแข่งน้องเข้า top สามคนใช่ไหมไงสปอนเข้ามาพวกคุณเข้า top กันหมดเลยนะเออสปอนให้มีกำลังใจเข้าหน่อย <laughs> เฮ้ยไม่ต้องเสียใจ <laughs> เจอกัน สู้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  มาครับทุกคนนะวันนี้อยู่กับ อารินครับผมแห่ง Azanii นะครับผมก็วันนี้มาเมื่อกี้ ชนะมาหรือแพ้ ชนะครับ เจออะไรมาเล่าเลย
เจอคอยาวครับ
ยาว
สูสีครับสูสีได้อยู่
สี ได้อยู่
ซ้อมซ้อมเจอมาเยอะ
พร้อมเจอมาเยอะอ๋อวันนี้มาฆ่าคอยาว
ใช่
โอเคนะ
เจอคอยาวสองเกมเก็บเรียบ
นี่เก็บเรียบเลยโอเคนะเจอเจอกัน
เจออีกสักเกม
คนเจออีกเกม อันนี้เป็นโฉมหน้า คนเข้า top ที่ยังงงอยู่ว่ารอบต่อไปเล่นยังไงนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> รอบหน้านะรอบหน้านะ
รอบหน้าผมก็แชมป์แล้ว
เออ
ใครคือสารพัน
อ่าทุกคนอยู่กับใคร
พีพีครับ
เฮ้ยชินชิดิเออเออพีพีบอกชื่อจริงเฉยเลย
เจอโรลลิ่งมู
โรลลิ่งมูนเล็กเหรอ
ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยครับ
อ๋อก็คือ deck จำคำนวณมาจำคำนวณสองวันเป็นไงโฟเล่นได้สบายใจ
ต้นเกมก็ตึงๆครับแต่ว่า late game เขาค่อนข้างแพ้ดวง
เขาเหรอ
ใช่เขาแพ้ดวงผม
อย่างเช่นยังไงยกตัวอย่างเลย
อย่างเช่นผมข้ามไพ่เขาได้ หรือเขาเปิดโปเกสต็อปอะแล้วตัวตีเขาลงหมดเลยอะ
อ๋อโปเกตาต็อกนี่เองเสามงคลโอเคเข้าใจแล้ว
ก็รอดเลย
อ๋อโอเคโอเคสู้ๆอ่ะเจอกันนะครับผมมาทุกคนครับตอนนี้
ครับผมเช็คครับ
เค้กนะครับแห่งอัศนีนะครับผมนี้เป็นไงตึงๆไหมหรือว่าฟูกว่าตากว่านั้น
ตึง ตึงแต่ว่าก็ฟูกว่า
ฟูกว่าตานั้นโหดกว่าเขาเจอสไลด์สองตาเลย
ใช่
แต่แต่ก็ได้อยู่นะ
ได้
คุณเข้ารอบคุณรู้ตัวกันเนี่ย
เดี๋ยว
คุณแพ้ตาแรกไม่ใช่เหรอ
ใช่แพ้รอบแรก
เออแล้วคือที่ไปโคเพว่า
หกตาติด
อกตาติดแต่รอบแรกอย่างเดียวนะแต่ก็เข้ารอบอย่างที่บอกแล้วน้องที่คุรีไปเมื่อกี้ สู้ๆฮะเดี๋ยวไปเชียร์กันน้องกันต่อนะมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงนะครับผมทุกคนครับผมก็วันนี้จบไปแล้วนะสำหรับงาน จี โอ จี นะนะพระรามเก้านะครับเป็นงานแข่งการ์ดโปเกมอนระดับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมนะเรามี top สิบหกถึงสามคนนะวันนี้ผมก็นั่งปิติมากๆนะน้องเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะเข้า top ไปถึงสามคนเลยนะครับผมครับ สวัสดีครับเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย มาทุกคนครับผมคุยกันต่อว่าไงสี่สาม ใช่ไหม
ว่างานนี้ก็พลาดอีกแล้วเรา
เห็นหรือเปล่า ครับแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะร้านขนมนะครับใครต้องการสนใจยังไงนะด้านล่างนะครับผมนะกดใน description นะลิงก์ไปที่เพจนะครับผมสามารถติดต่อไปถามหาราคาเมนูอะไรเงี้ยครับได้เลยนะครับผมนะมีบริการจัดส่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านขนมนะรอบหน้าก็ support กันได้เช่นเคยนะครับผมถ้าสนใจยังไงก็มาคุยกันได้นะครับโอเคผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะใครไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเราก็มีกด thanks และขอบคุณใต้คลิปนะฮะเลือกยอดเงินพร้อม donate นะฮะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้เลยนะครับเลขช่องทางที่ support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์นะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะฝากพวกเราทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี